สวัสดีครับ แอบส่องแมง แมงครับแมง อะไรที่เป็นโปรแกรมเนี่ย ผมจะเรียกว่าแมง อันนี้เป็นบัญชีปลอมนะครับ ผมไม่ชวนใครเทรด ผมไม่ขายระบบ ไม่ขายอะไร ไม่ขาย อี เอ ผมแค่ แค่ส่องแล้วก็ดูเป็นวิทยาทานว่า ระบบหนึ่งเนี่ย เราจะไปเล่นมันอะไรสักอย่างเนี่ย เราจะไปสุ่มสี่สุ่มห้าเข้า เนี่ย รันตั้งแต่วันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง อ่า เดือนมิยอ แปดวันเนาะ สามสิบ วันนี้วันที่ห้า สิบสามวันแล้ว ใช่ไหม ถูกต้องไหม อืม สิบสามวัน โตไป สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เนี่ย กำไรที่ ห้าสิบ ดอลลาร์เนี่ย ลงทุนไป มีเงินในกระเป๋า ห้าร้อย ดอลลาร์ ลงทุนทีละ สี่จุดสี่ห้า ดอลลาร์ ประมาณนี้ นี่ทวนความคิดนะ เงินปลอมนะเนี่ย เงินปลอม บัญชีปลอมหมดเลยพวกเนี้ย ไม่มีเงินจริงหรอก ผมไม่เล่นเงินจริง เงินจริงเนี่ย เอาไว้เล่นตอนไหนก็ได้ ตอนที่เราเชื่อ ขนาดโปรแกรมที่ผมเขียน ผมยังไม่เชื่อมันเลย วันนี้เป็นบางทีเป็นภาพลวงตาก็ได้ เนี่ย กำไร สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ลาก มันเคยลากผมไปกินสูงสุดก็ หนึ่งจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ฟื้นกลับมากำไรหมด เนี่ย อัตราความเสี่ยงก็อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสองหกเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เงิน เงินทุนที่ลงไปอ่ะ ถ้าตัวนี้มันลดไปเรื่อยๆ ตัวนี้ก็จะบวกไปเรื่อยๆ ประมาณนี้ เป็นการ พวกนี้ เราเขียนโปรแกรมเราก็ต้องทำ report ด้วยตัวเอง จะได้ดูง่ายๆ จะได้ไม่ต้องไปค้นข้างล่างไปของมันดู tool ของมัน ดูหลายโปรแกรม ดูหลายจอเพื่อจะมาดู report มันเนี่ย เราก็อัด report ให้หมด ฉะนั้นเนี่ยดูเป็นวิทยาทานว่ามันวิ่งยังไง กำ กำไรเศษตังค์นะ เดี๋ยวจะดูให้ดูอีกนิดนึง ดูเรื่องของ สุ่มๆ ดูเรื่องของทวน ทวน ทวนเรื่องของ <coughs> กราฟ spread กราฟ เอ็ม วัน นะ ผม run ด้วย เอ็ม วัน นะ เอ็ม วัน คือแท่งละหนึ่งนาที เห็นไหม นี่คือความหมายของมันคือแท่งละหนึ่งนาที เนี่ย พอครบหนึ่งนาทีมันจะผลิตแท่งใหม่ แต่ชีวิตจริงมันจะ real time เห็นไหมดุกดิกดิก open ตรงนี้ high ตรงนี้ low ตรงนี้ close อยู่ตรงนี้ กราฟหนึ่งแท่งจะมีตัวเลขอยู่สี่ตัว เนี่ย open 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 low high high อันนี้ low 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 ตรงนี้ อ่า open high เห็นไหม การที่เราจะกำไรนะ เราซื้อมันให้เคาะซื้อตรงนี้ ยกตรงนี้ให้ขึ้นเลยตรงต้นทุนตรงนี้ เราเนี่ยเราเราเราขึ้นนะ ต้นทุนเราอยู่ตรงนี้ ฉะนั้นจากกำไรก็ต้องเอาเส้นล่างเนี่ย ให้เลย เนี่ยลงอย่างเนี้ยขาดทุน ขาดทุนไม่ใช่หนึ่งข้อนะ สองข้อเนี่ยนะ เพราะเราขายต้องขายเส้นนี้ไง นี่คือนี่เห็นไหม ถ้าใครเดาขึ้นเมื่อกี้ อันนี้ระดับกี่จุดเนี่ย อืม กี่จุดเหรอ ก็ดูยากนะ แต่ถ้าเป็นผมเนี่ย ตอนนี้ผมเดาลงเห็นไหม เดาลง ผมเล่นเล่นระบบ hedging นะ ที่จริงมันก็ไม่มีผลหรอก hedging อ่ะ เพราะว่ามี มีคู่จิ้นของมันอยู่ เดาลงตัวนี้ มัน มันลงไปขาดทุนไปกี่ กี่ point วะเนี่ย ไม่เอาเป็น pip นะ เอาเป็นชีวิตจริงเป็น point ลงไป ฮะ แป๊บหนึ่งนะ open open หาก่อน ลงไปแค่ เจ็ดสิบกว่าจุดเห็นไหม ใช่หรือเปล่าน่าใช่อยู่ เพราะ spread ตัวเนี้ย อุ๊ เอา เดี๋ยวนะ spread spread ตัวนี้อยู่ที่สิบอ๋อ นี่ไง กลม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 อยู่ที่ เนี่ยสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบเจ็ดสิบนี่ประมาณเนี่ยห้าสิบเห็นไหม พี ที ห้าสิบจุดเนี่ยห้าสิบบล็อกวางไปห้าบล็อกก็เต็มจุดแล้ว ก็ห้าสิบจุดพอดี เนี่ยที่เขาแบบเล่นเคาะกันรัวๆนะ คุณจะอยากจะกำไรห้าสิบจุดไหมล่ะ คุณอยากจะกำไรห้าสิบจุด ถ้าคุณเดาขึ้นนะภาคไม่ทันอ่ะ มันเร็วเกินไป เนี่ยชีวิตจริงเนี่ย ถ้าคุณไม่เขียนโปรแกรมคุณไปเทรดมือเนี่ย คุณจะต้องทำเป็นอาชีพร้อยไอ้เขาว่า full time trader อะคือแต่พวกนี้มันก็ไม่มีผลต่อการทำงานประจำวันนะ เพราะว่า forex อ่ะ มันวิ่งได้ดีคือช่วงกลางคืนในช่วงนี้แหละ สองทุ่ม ทุ่มครึ่งสองทุ่มเนี่ย ถ้าคุณเทรดมือคุณจะต้องจ้องมันแหละ คุณได้กำไรปุ๊บคุณก็หนีไปประมาณเนี้ย ถ้าคุณบ้าต่อก็นู่นแหละเที่ยงคืนนู่น ฉะนั้นไม่ได้ชวนใครเทรดนะ แค่พูดถึงว่าชีวิตจริงเป็นยังไง แต่ผม ผมเขียนโปรแกรมเป็นเนี่ย ผมก็เลยตีความในสิ่งที่ผมคิดในสิ่งที่ผมวิเคราะห์เนี่ยเป็น coding ทั้งหมดฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ผมคิดเนี่ยมันอยู่ในนี้แล้ว ผมก็ไม่ต้องทำอะไรผมก็แค่เปิดคอมทิ้งไว้ ตั้งไว้ไฟดับให้มันเปิด auto ไฟเอ้ยไฟดับไฟมาก็ให้มันเปิด auto ฉะนั้นนะทุกอย่างเป็น auto หมด เราเห็นอะไรไม่ดีแล้วก็รีโมทเข้ามาเนี่ยเขาก็รีโมทมาดู แค่นี้เอง เป็นการเทรดที่เหมือนจะง่ายมาก คือเหมือนจะง่ายเลยนะคือคนเราบางทีเห็นเห็นอะไรง่ายๆนะ แต่ coding เนี่ยไม่ง่ายเนาะ coding เนี่ย ไม่ง่ายเลยไม่พอ การที่จะให้ได้เป็นระบบระบบหนึ่งเนี่ย คุณจะต้อง ฝึกฝนมัน พอควรว่า คุณจะเล่นแบบไหน คุณถึงจะรู้การเข้าออกนะ อันนี้แค่ดู ดูว่ามัน ขยันไหม ขยันไหมเนาะวันที่วันที่เดี๋ยวดูก่อน วันที่สามสิบ ที่หนึ่ง เนี่ยนี่อันนี้เป็นวันจันทร์แน่นอนนี่เสาร์อาทิตย์เนี่ย ก็ขยันอยู่นะวันหนึ่งโอ้วันนี้ซอยถี่เลยไม่รู้ว่าเนี่ยวันที่สี่ เอ๊ะทำไมมัน มัน วันที่มันวิ่ง หนึ่งสองสาม สี่ หนึ่งสองสามเสาร์อาทิตย์เอ้าสี่ก็ถูกแล้วเนี่ย ผมงงตัวเองมันถูกแล้วแหละนี่วันวันจันทร์ วันอังคารนี่ วันนี้วันอังคารวันนี้เนี่ย บ้านเราเนี่ย บ้านเราบวกเจ็ดเวลาในกราฟคือเวลา จี เอ็ม ที ศูนย์ศูนย์มันอ้างอิงเวลาเวลา center เห็นไหม ฉะนั้นเนี่ยเราบวกเจ็ดมันก็เลยตั้ง ตั้งประมาณ แปดเก้า ชั่วโมงกว่าจะ ดูสเกลนะ กว่าจะหมดวันวันนี้ นี่คือ ตลาด forex ตลาดมืด เพราะว่าคุณต้องเล่นมันตอนมืด ตอนสว่างก็จะไม่ค่อยมีคนเล่นหรอก ตลาดเอเชียเนี่ยไม่ต้องไปเล่นมันหรอก ให้เล่นตอนที่ฝรั่งมันตื่นอ่ะมันเป็นเจ้าเงินมันหนามันเป็นเจ้านะ แต่ผมไม่ได้สนใจนะ อันนี้ผมผมยังไม่ไว้ใจซอฟต์แวร์นะเนี่ย ผมแค่มอนิเตอร์ดูมันเล่น ว่ามันเป็นยังไง เอาเงินจริงเทลงไปผมไม่เทหรอก สเกล โอ้โหสเกลห้าร้อยดอลลาร์ เล่นจริงใครจะมาเล่น สองหมื่น บาทเนี่ยห้าร้อยดอลลาร์เนี่ยต้องเติมเงินประมาณ สองหมื่น บาทนะ ผมตั้งสเกลผิดนะจริงต้องตั้งที่ร้อยดอลลาร์ ร้อยดอลลาร์ก็ประมาณ สามพันห้าร้อย ก็เล่นได้แต่ความเสี่ยง จะเพิ่มขึ้น สามพันห้าร้อย เนี่ยผมต้องลงทุนอยู่ที่ เมื่อกี้ร้อยนะห้าร้อยห้าเท่าอันนี้ไปคูณห้า ห้าแปดสี่สิบก็ได้เป็นโอ้โห ลงทุนไป สี่เปอร์เซ็นต์ น่ะ สี่เปอร์เซ็นต์ คือเงินเท่าเดิมเนี่ยแต่ ต้นเราน้อยเนี่ยลงทุนไป สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าหนาวๆนะยังไม่เคยเทสเลย แต่เงินปลอมเดี๋ยว เทสเทสเงินหนาก่อน ลงทุนไป สองหมื่น ก่อน เงินปลอมนะเงินปลอม นี่เงินจริงหรอก บางทีมันทำระบบนะทำเพื่อความ เพื่อความอยากรู้อยากเห็นความผ่อนคลายเฉยไม่ได้ เอาจริงขนาดนั้น จนเรามั่นใจว่ามันดีจริงๆแล้วถึงจะ เทรดมัน แต่การเทรดมันก็ ถามว่า safety มันก็ safety แหละเพราะว่าผม นี่ไง กำไร สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมก็ตั้งให้มันกินผม สิบเปอร์เซ็นต์ นะ มี cut loss สิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าพลาดนะ แต่มันผ่านมาก็ไม่กี่วันนะ แค่สิบกว่าวันเนาะมันก็กินผมไป หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ถือว่ามันยังไม่ถูกกินไง แต่ผมตั้งไว้ถ้าถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมท้ามันเลย มาถึงผมจะให้ง่าไปเลยห้าร้อยก็ ก็ห้าสิบเอาไปเลยประมาณเนี้ย คือยังไงผมก็ไม่ล้างพอร์ต ประมาณนั้นนะนี่เนี่ย ก็ เก็บเศษตังค์ เขียนไว้หลายโมดูลมากเขียนไว้เทรดอยู่ประมาณสักสี่ pattern มั่งในซอฟต์แวร์เดียวกัน แต่มาจับ pattern ได้ง่ายที่สุด ตัวนี้มันจะปลอดภัยที่สุดละ จะค้างอยู่เท่าไหร่จะ ลึกขนาดไหนเนี่ยดอลลาร์มันก็ไม่มีผลหรอก นี่นะ ผมทำคลิปก็ ไม่เชิงว่าจะทำเป็นคอนเทนต์อะไรนะ บางทีเราทำคลิปเนี่ยเหมือนเก็บเรื่องราวไปเรื่อยๆบางที เก็บไปเรื่อยๆ ก็ อาจจะมีประโยชน์สำหรับ บางคนแหละ แต่ไม่ใช่เป็นการปึ้งปึ้งปึ้ง โชว์กำไร โชว์ระบบไม่ใช่อย่างนั้น ผมมอนิเตอร์ไปตามชีวิตจริง ผมทำอะไรผมก็จะ ทำคลิปแบบนั้นแหละ เพราะว่า คลิปผมเนี่ยผมไม่อยากตัดต่อ เปลืองพลังงาน เราไม่ได้เป็นทำคอนเทนต์เพื่อที่จะ คอนเทนต์ที่จะเอายอดวิวขนาดนั้นเราไม่ได้ทำเป็นอาชีพ แค่เป็นคลิป คลิปกับคอนเทนต์เนี่ยต่างกัน คอนเทนต์นี่คือเป็นการวางเป้าหมายทำแผน ต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะแต่คลิปอย่างผมเนี่ย เป็นคลิปที่ผม shortcut เอาอยากจะทำถ่ายก็ถ่ายถ่ายเสร็จก็ อยากจะอัพก็อัพไม่อัพก็ลบทิ้งแค่นั้นเอง มันง่ายมาก ไม่เปลืองพลังงานประมาณนี้นะ อืมสวัสดีครับ สวัสดีครับ